ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับเมื่อเช้านี้เนาะพี่น้องพ่อแต้มลงเลขอันรัฐบาลไทยเฮาของปู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับกันนึกว่าอาจารย์มันจะส่งมาจากประมาณสักวันที่9ที่10เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ สูตรคำนวณครับของปู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง ครับมื้อวันที่1เนาะพี่น้องเนาะวันที่1มิถุนายน2567รัฐบาลไทยเฮาออก530 593ครับเลขล่างก็ออก42เนาะพี่น้องเนาะครับใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มกับของปู่ศรีสะเกษก็สิโชคหมานกันอยู่เนาะครับเนาะครับนี่คือสูตรคำนวณนี่อันขันน้ำมนต์งวดที่ผ่านมาก็บ่เข้าพี่น้องแต่ว่างวดนี้พ่อแต้มลงไปแล้วเนาะครับเนาะบัดนี้เหลือแต่เลขคำนวณนะพี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นส่งมาให้พ่อแต้มก็เสียมาลงให้พี่น้องอีกนะครับเนาะเห็นบ่ครับ รัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษบนวิ่ง9กับ3เน้นที่9พี่น้อง จับคู่เข้า93ได้พี่น้องเด้อ93เข้าตรงๆนะครับเนาะแต่ว่าปู่นั้นมาเน้นที่92 98นะครับ ส่วนเลขล่างหลุดไปหามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้องพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับอยากมาใกล้ๆกับพี่น้องก็วันที่16พี่น้อง16มิถุนายน2567นะครับครับรัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษพี่น้อง บนนะพี่น้องเด้อ บนวิ่ง 9 กับ 0พี่น้อง ครับปูมันเน้นที่เก้าอยู่แล้วพี่น้อง เก้าจะมาอยู่บ่งวดนี้ เด่นที่9นะครับ ครับปูเพิ่นจับคู่มาหลักศูนย์นะพี่น้องเด้อ05 08 09 07นะครับ 25 29ก็แต้มเขียนเบิดเลย27ครับ แต่ว่าก็มีตัวเน้นนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นเน้นให้อยู่09 29 98แต่ว่า72ปูตัดได้พี่น้องเด้อตัด นะครับ ปูตัด27ออก ครับ คาดบันนี่เลข 2เลข3ตัวได้พี่น้องเด้อ2 9 8นะครับ 0 0 9 8 3 6 4มาแต่ใส่น้อง3 6 4ปู ครับสามหางพี่น้องเลข3ตัว ครับนี่คือบนเด้อพี่น้องเด้อ ครับมาเบิ่ง ล่างนะครับ แต้มจะใส่นี่เลยล่าง ครับล่างวิ่ง5กับ1นะครับ เน้นที่1พี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง พ่อแต้มสิลงเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอันปูเพิ่นก็มีเน้นมีตัดนะครับ ก็สิมี52 51 50สิกลับกันนะพี่น้อง กลับไว้15ไปนำ นะครับ12 18 19 11นะครับ ครับมาเบิ่งตัวปูตัดได้พี่น้องเด้อ52ตัด12ตัด11ตัด ครับปูตัดไป3หางพี่น้อง ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ51 50 51 15จะกลับกันไปพี่น้อง เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้ปังๆคืองวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวเน้นปูเน้นให้ที่09 29 89ได้พี่น้องเด้อ ครับรัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาก็93เข้าตรงๆพี่น้อง16 มิถุนายน 2567 67รัฐบาลไทยคำนวณ ต่องวดวิ่ง9กับ0เน้นที่9พี่น้อง ครับ ปูวงกลมให้มี09 29 98ล่าง5กับ1เน้นที่1 51 50 15 18 19แล้วส่วนต่อพอเตรียมก็เขียนเบิดนะครับเนาะ แต่ปูก็ตัดดอกนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลข แนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆอีก ครับ FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นเราอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับไปเลือกซื้อเลือกหา สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเพื่อเป็นจังโศกจังบุญนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม